อ๋อครับเบิ่งครับกบตัวไงเลย
กบธรรมชาติเลยนี่
กบเผาครับเออ มาครับผมมาลุ้นกันครับผมสิตัวใหญ่คือตัวน้อยครับ เบิ้งนะครับเบิ้งนะ โอ้โห สุดยอดครับผม
ตัวหน่อยตัวหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับช่องหนุ่มร้อยเอ็ด Channel ครับผม วันนี้พาพี่พาน้องมา สาปลาครับผม เห็นบรรยากาศอยู่ ทงไฮทงหน้าครับผม มาเบิ่งเขาเจ้าสาปลาพอดี มาปีใหม่ปีนี้ครับผมสาปลา โอ้ยมันบอกง่ายเด้อ โอ้ ดูหน้าครับ ใส่กำลังงามเลยครับผม
เอ้าปลาขาวๆนั่นประเภทเสียวไว้ใส่
อืม
เออพวกหน่อย
อืมประกอบ
โอ้โหโอ้ เดี๋ยวเราไปเทปลาคอใหญ่ให้
อืมเทพประคอใหญ่ได้บ่ โอ้ปลาดุก ปลาดุกขายด้วยยาบาท
กระดูกผู้ฉบับเขา
เดี๋ยวไปเปิดให้ฟัง
ปลาดุกร้อยร้อยครับ
เอาเอาปิดปิดเครื่องอ้วนปิดเครื่อง
ปลาดุกสิ ปลาดุกเอาใส่ใส่แล้วก็ปลาเข็ง
ปลาเจ้าปลาดุกหยังปลาเอือปลาเอื้องปลาดวงปลาเสาปลาดวงนี่
ปลาดุกเอ็น ก็สิเอาใส่ร่วมกันตัวเฮ็ดจังได
ได้มาแล้วมาคัดครับผม
เฮ้อดิ
เก็บขึ้นมาแล้ว
ปลาสลิด
นี่ปลาอุ้ยดินี่น้ำข่อย บัดนี้กระมังนี่ใส่กระโปรงนี่
ปลาดุกครับ
ข่อยบอกให้อีอ้วนเอ้ยท่านยาไปเอาปลาดุกให้ข่อยอ้อนกะละมังกันน่ะ
เอาไปลาบครับ
เลย
หยุดหน้า
เลยบ่
ให้โจร
เอายังก่อน
กะละมัง
เอามาอย่าง
อันนี้ปลาดุกเอ็น
อ้วนไปเอากะละมังไป โอ้ยน้าเพชรข่อยย่างไปเอาข้าวกัน
ข่อยย่าน
เอาไปเอาบ่เลย
มันสิใส่นี่ปลาเสามันสิโดดบ่วะ เพราะว่าปลาดุกเอ็นปลาดุกอุ้ยบ่ใช่ปลาดุกเอ็นเด้อปลาดุกเอ็นมันจังอันตราย
เออใช่นี่
อุ้ย
โอ้ มีร่างปลาคอครับ
ปลาคอน้อย
นี่มันคัดไส้
อื
คัดไส้น้อยไส้ใหญ่สามไส้
ม
น้ำใส่ซี่ใส่
ขายเป็นเกรดนะ
นี่ปลาสลิดจังสิป่ะเอาแยก
เท่าบาทแบบนี้กันไปขาย
ฮะ ปลาสลิดก็จังสิก็โลห้าสิบบาทโลละหกสิบก็แล้วแต่
โลละสิบบาทอ๋อ เออ งัวอะไร หมาอะไรงัวเจ้าแล้ว
ปลาสลิดน้อยตัว
เดี๋ยวไปเบิ้งครับผม ไปเบิ้ง
ปลาเสา
เขาเจ้ากำลังเก็บ โอ้ย เริ่มบกแล้วครับ เดี๋ยวสิลงไป ข้างล่างอีกรอบหนึ่ง
ว่าจะวิ่งแบบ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 ไป
โอ้ยคือมืดแท้พี่ละ ไม่เห็นหน้าเลย <laughs> มืดตื้อๆเลย
โอ้ปลาเค็งตัวบักใหญ่ปลาไปละเพชร อืมแม่มันตายไปอยู่ในถาด
มันหนีเหรอไปไหน
ว้าว
เอาเอือ
ข้อใหญ่ครับ
เออ
ข้อใหญ่
แม่เอื้อง
ใหญ่สุดแล้วมั้งเขาว่า
โอ้อันนี้ปลาดุกเอ็น ก็เรียหน่อยเถอะเอ็น
อืม
ว่ามาเป็นที่หมายานที่บัดที่นี่
มาผมจับปลาไปนี่ โอ้โห
นี่เราไปนี่วะนี่เต้ไม่ไปหรอกอยากอันมาเลย เขาไปนี่วะนี่ เสียงไหลมามาส่ง
เริ่มบกแล้วครับผม นี่ครับผมปลาไหลที่เข้าแท่งได้ประมาณอืมนี่นะครับ สุดยอดวะ ฝีมือติดล้วนๆครับ
เราต้องเดินมา มาถึงมาในเกิดกูครับ คนนี้เพื่อนว่าจะเพิ่มอะไร ไปแล้วก็ปลาหน่อยลงมามามา
ล่างไรแล้วครับต้อมครับน้ำบุเริ่มบกแล้ว อืมนั่นแหละเรากำลัง จัดการเนี่ย หุ่นชาถัดนางหาชมผลงานอยู่ โอ้โถโอ้โถโอ้โถ โอ้โถโอ้โถว้านั่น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  ไกลแล้วไกลแล้วครับไกลเห็นความจริงแล้ว
เอามา
มันดิ้นแนวๆอยู่นั่น
เต้า
โอ้
เนี่ยเต้า
เอาใส่ไว้เอาไปเลี้ยง
เรียกในห้อง
เอา ไปเลี้ยงกับอีปู
เรียกเรียกปลาในห้องอ่ะ
เอาไปเลี้ยง
เนี่ยพญาที่ผมมีขึ้นในพญาเรามาดูคนนี้ นี่แหละมันเดียว
เอาผมขออนุญาตเก็บปลาแป๊บ เบิ่งกันดีครับ อ๋อครับเบิ่งครับผมตัวผมไงเลย
ตกธรรมชาติเลยนี่
กบเผาครับเอ
เออ้
ย เฮ้ยตัวใหญ่เป็น ตัวเด็ก
ขาดิ เอาขึ้นแล้ว
มันสีมันสีเฮียได้เอาขึ้นไปก่อน
ว่าหาขายที่เขา
สุดบ่อแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นไปเบื้องบางเครื่องดีว่าครับผม โอ้ย
มันโดดไปตะกร้าวะ
บ่บ่แล่นออกมาไหมวะหั่นนี่ ฮะ จับจักไปโอ้โห มิดขาเลยวะ อุ้ยอุ้ยโอ้โห ความคมชัดครับ ใจพลาดใจพลาด โอ้โห มับเข้าให้ครับโอ้ โอ้ปลาสลิดหลายๆ เฮ้ยปลากระเดิด โอพิษ เครื่องตะกร้า นี่ปลาคอ ปลาคอ นี่ปลาดุกครับ ปลาดุกปลาดุกปลาดุก อืมโตกำลังปิ่ง ปิ่งกินครับอันตำบักทั่วไหม นี่สุดยอดนะนี่ ปลาสลิด ปลาเข็ง โอ้ปลาเข็งมันจะแม่ไง เดี๋ยวพามาเบิ่ง ในร่างปลา อืม โอ้ ได้อยู่
เสือเดา
ยังเนี่ย สองล่าง เฮ้ยผมเดี๋ยวเจอกัน อีกคลิปครับตอน เก็บกินครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผม สวัสดีครับ